ไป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 ใจเลย
ได้เลยได้เลยผู้ใหญ่มองเห็นแล้วผู้ใหญ่มองเห็นแล้ว
ประเภทอะไร
อยากเป็นนักข่าวกีฬาฟุตบอลครับ
คิวเป็นคน
ฟุตบอลชอบทีมอะไรชอบทีมอะไร
แมนยู
จับมือผม
เออ
งั้นเชิญไปได้เลยค่ะเชิญได้
ถามเป็นคนไหมล่ะ
เอออยากเป็นนักข่าวกีฬาน่าสนใจนะครับอ้าวสุดท้าย
น้องคิวคะ
อยากเป็นนักแสดง
อืม
อยากเล่นละครแนวไหน
เป็นเป็นบู๊เป็น
อยากเป็น
comedy เป็น
อยากเป็น comedy ครับ
อ่าเป็นตลก
ใช่ครับ
แล้วเราเป็นคนตลกไหม
เพื่อนเป็นคนตลกถามเพื่อน
เอางี้คุณคุณไปสมัคร The Comedian
เขาอะเป็นคนที่หล่อเขาหล่อ
เขาอยากขยับต้องอยากขยับ
อยากให้ขำปุ๊บขำเลย
ขยับปุ๊บเป็นติด
เอาเอาสักเพลงของพี่โหน่งของพี่โหน่ง
เออโชว์โชว์โชว์
คุณอยากเล่น comedy คุณต้องโชว์
ได้ได้
เร็วๆ
อ่ะเปิดมาเกิดเกิดเชื่อพี่เกิด
เอาตบมือหน่อยตบมือหน่อย
เออดีดี
ยัง
ไปเล่นด้วยกันไหมไปล่ะ
กลุ้มใจจริงๆผู้หญิงก็ไม่เคยเรามันคนละจนไม่น่ามองจึงไม่น่ามอง
ได้อยู่
เขาหน้าเหมือนแนวแบบว่าพี่ฝันดีฝันเด่นเลยรู้สึกว่าเออเป็นแนวนั้นนะครับอ่ะ
ได้ เมื่อกี้น้องเอ็มเกิดบอกบอกว่ามีซีรีส์ด้วยใช่ไหมคะ มีการถ่ายทำกันไปยัง
ก็เราเรียนการแสดงกันเกือบทุกวันเลยค่ะ ก็ซ้อมหนักมากเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่พวกเรายังไม่เคยเหมือนกับยังไม่เคยลองการแสดงจริงจังนะคะก็พวกเราก็ยังเกรงๆกันนิดนึงก็อยากจะฝากนะคะ ติดตามผลงาน เอ เอฟ สิบเอ็ด The Series นะคะ ก็น่าจะได้ดูกันประมาณต้นปีหน้า ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำกันบ้างแล้ว
เอาแล้วแล้วใครรับใครรับบทเป็นอะไรมี
เป็นเล่นเป็นตัวเอง
ตัวร้ายมีอะไรไหม
ก็คือจะ character จะใกล้ๆกับตัวจริง หนูก็จะเป็นคนสวยแล้วก็
อ๋อ เออ
ผมว่าต้องเปลี่ยนเรื่องแล้วล่ะครับ
ล้อเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอ้
คือในเรื่องในเรื่องนิสัยเขาจะเป็นแบบดำอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นิสัยพี่ขาวมากขาวคุณเทียบกับผมเนี่ย
ถ้าถ้าพี่เป็นแม็กนะพี่จะไม่เล่น
ค่ะพี่
เพราะมันเสี่ยงมากมันเสี่ยงมากเออเออถ้าเป็นในคิวเอออาจจะพอไปหยอกเย้าเขาได้เออแต่ว่า
ก็ซีรีส์พวกเรานะก็ต้องลุ้นกันว่าใครเล่นกับใคร เพราะว่าตอนนึงจะมีสามคนที่เด่นค่ะ ก็จะลุ้นกันว่าเอ็มจะเล่นกับใครน้ำจะเล่นกับใครพี่ขุนจะเล่นกับใครอะไรอย่างเงี้ย
มันจะวนๆกัน
กัน จะมั่วกลุ่มกันอยู่
มั่วเลย
ไม่ใช่พูดอย่างนั้นไม่ใช่พูดอย่างนั้น
มั่ว
ไม่คือแบ่งเป็นตอนละสามคนในสิบสองคนก็แบ่งแยกออกมา
แต่เล่นด้วยกันหมดทุกคน
มีทั้งหมด ห้า ตอนครับแล้วเราก็จะมี
ตอนรวม
แล้วก็
อ๋อโอเค
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักหรืออะไรยังไงมีทุก
ด้วยมีรักมีรักสามเศร้า มีดราม่า มี comedy มีทุกอย่าง
ก็คือดูซีรีส์นี้ปุ๊บก็ได้ครบทุกรสแล้วได้เห็นทุกคนที่เรารัก
ใช่
ค่ะนี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับอ่ะก็ก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามผลงานแล้วกัน แต่ที่แน่เลยไม่ต้องรอนาน พรุ่งนี้มีงานสำคัญของน้องๆ เอ เอฟ สิบเอ็ด ทั้ง สิบสอง คน
ฝากกันเลย
นะฝากกันหน่อยไปเจอกันได้ที่ไหนอะไรยังไงกี่โมงต้องมีบัตรเข้าหรืออะไรไหมฮะ
ไม่มีแต่ว่ามีมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นมีดนตรีครับผม
ถูกต้อง
ก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับผมเวลา สี่โมงเย็นนะครับที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับพบกับพวกเรานะครับในงานแถลงข่าวอัลบั้ม เอ เอฟ สิบเอ็ด มันค้างนะครับผมพบกับพวกเราทั้ง สิบสอง คนแล้วก็เป็นการเปิดเรียกว่าน้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้ม
ซิงเกิลของพวกเราทั้ง สิบสอง คนด้วย
แล้วพิเศษมากๆนะคะ จะเป็นที่แรกที่ได้ดู เอ็ม วี ของเอมค่ะเพราะว่าเพลงเอมจะปล่อยเพลงเอมปล่อยไปแล้ว แต่ว่า เอ็ม วี จะดูพร้อมกันพรุ่งนี้ตอนห้าโมงเย็น
สี่โมงไปดูได้ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ช่วยบอกชั้นหน่อยบางคนไปดูในมาดามตุสโซ่ ไม่เจอว่าอยู่ไหน โอ้โห ชั้นจีชั้นชั้นล่างสุดเลย
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราจะเชิญน้องเอมมาพูดถึงซิงเกิลเลยเพราะอย่างที่น้องเอมบอกว่าปล่อยเรียบร้อยแล้ว
รวมถึงคนอื่นนะ
พอปล่อยมาเต็มๆแล้ว
ถ้าภูมิมีโอกาสมี เอ็ม วี ก็เดี๋ยวจะเชิญ
แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เจอ
มีครับมีโอกาสแน่นอนครับพี่ มีใช่ไหมครับ
อ่ะก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันมีอินสตาแกรมไหมสุดท้ายเดี๋ยวให้ฝากกันหน่อยจะได้ไป follow กันนะครับ
อ่ะน้องเอมก่อนเลยก็ได้
ของเอมนะคะ เอมสาธิดาค่ะ
เอมสาธิตติดกันเลย
A I M S A T I D A
โอเค
สาธิดาเอ็มสาธิดาอ่ะ
ค่ะ
Magic Spell ก็ผม underscore F
Magic Spell
ไม่ได้เกี่ยว
พ่อมดเหรอคะ
มันเป็นชื่อที่ผมเคยใช้อะ
ชื่อเข้ากับชื่อเข้ากับหน้า
อยากเห็นแล้วอยากเข้า
หน้ามายากลมาก
น้องโพมาน้องโพ
ของผมนะครับ The The นะ The แล้วก็เลขเก้า
เนี่ยเนี่ยยากไหมคะ
The ก่อนครับแล้วก็เก้าครับแล้วก็ภูมิสิบครับ
เยอะ
underscore F สิบเอ็ดครับ
The
The nine The nine
นายนายที่แปลว่านายนายสาวหรือนายหมายถึงว่าเป็นนายไงที่เป็นนายค่ะ
เป็นอาการคันหูขึ้นมาเลย
The Nine
ภูมิสิบครับ
ภูมิสิบ underscore ด้วย F สิบเอ็ด
อ่ะใครที่ follow อยู่ก็ไป unfollow
ตอนนี้ยอดเป็นล้านแล้วครับ
อ่ะน้องน้ำนะคะ
ของหนูค่ะลีน้ำ L E E N A M
เอ่ออีนาม
ลีน้ำลีน้ำครับ
อ่ะคิวอะไร
Q ครับ Q underscore S สิบเอ็ดครับ Q U E ครับผม
นี่มันต้องตั้งที่อย่างนี้
จริงเลยจริงเลย
ยอด follow พุ่งเดี๋ยวคอยดู
อะไรจะมา Magic สปง spell
คิดไม่ทัน
ตอนนั้นถามจริงใครนึกถึงเอ้ยไอ้ไอ้แม็ก เอ เอฟ มันอะไร Magic Spell ใช่ไหมอ่ะคนเราจะ search ไหนก็ search แม็กเออถ้ามันไม่
ไม่เจอ
แต่ว่าแต่ว่าเราจะได้รู้ว่าคนที่ follow เรามาคือคนที่สนใจเราจริง
follow สามร้อยสี่สิบ
ๆใช่ ขอบคุณมาก
นะครับอ่ะยังไงขอบคุณน้องๆด้วยละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
ขอให้สนุกสนาน
เราจะส่งนักข่าวเราไปนะ
ไปค่ะไป
ภาพบรรยากาศมาฝากกันแล้วนะครับ
ใช่แล้วนะคะเอาวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวกันต่อในแตกฟองไลฟ์
แฟนคลับเชิญด้านนอกนะครับแฟนคลับเชิญด้านนอกนะครับ